สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รักทุกท่านครับ ผมจะพาท่านผู้ชมมาปลูกต้นไม้ด้วยกันครับ <laughs> วันนี้ผมได้ต้นชมพู่มานะเปลี่ยนปั่นให้ครับ ได้มาต้นผมคงจะมาปลูกริมๆห้วยมันนะครับ ถ้ามาปลูกไอ้บนสันปุ่นนะครับผม ผมขี้ข้านไปดูแลเรื่องน้ำครับเพราะริมห้วยนี่ก็คือความชุ่มชื่นเขาก็ยังมีอยู่นะครับ แต่ว่าถ้าผมฮดกอฮดน้ำกอก็คงจะ ผลน้ำมาคงจะฮดพองอีกนะครับ ปักไปครับ นี่ผมมาได้มาเนี่ยนะครับนี่ ต้นชมพู่ <laughs> ผมบอกให้มันสูงแล้วครับท่านผู้ชม ผมก็จะต่อให้มันต่ำๆต่ำๆนะครับ แต่ชมพู่นี่ถ้าว่า ถ้าว่าอันเขาบอกฮอนะครับ ถ้าบอกฮอนี่บ่ได้กินแล้วครับ เนี่ยครับ ต้องฮอฮอถึงจะได้กินครับพวกนี้นะครับ เขาเมื่อมันสูงครับเขาสามเขาจะฮอแบบว่าต่ำๆให้กิ่งมันต่ำกิ่งเขาตัดกิ่งบนแล้วกิ่งลุ่มๆเขาก็จะบัตัดนี่นะครับ พอกันแล้วเขาผมปลูกจะได้ครับหิมห้วยนะครับ ห้วยก็คงจะเป็นห้วยแบบห้วยแรงเนี่ยนะครับ แต่ว่า ฝนตกลงมาเขาก็จะ เขาก็จะอัน มีน้ำไหลอยู่นะครับท่านผู้ชม ผมยกกล้องนะครับ นี่แหละครับห้วยแบบนี้ครับ ตัดปุ่นก็จะเป็นท่อน้ำนะครับน้ำไหลมานะครับในห้วยนี่เขาอยู่กลางห้วยนะครับท่านผู้ชมตอนนี้อยู่กลางห้วย อ่าอยู่กลางริมห้วยอ่ะผมก็จะปลูกแถวๆนี้แหล้วครับ ผมก็จะปลูกริมห้วยนี่ครับ นี่ห้วยน้ำห้วยไหลนี่ก็เลยไปประมาณสักสองเมตรนะครับ ถ้าปลูกใกล้แกเนี่ยเดี๋ยวน้ำ ถ้าห้วยถ้าเกิดว่าน้ำเขาไหลหนักๆนี่หากเขาอาจจะเน่าได้นะครับ ทำลายแล้วครับเนี่ย อันนี้ผมจะเบาแล้วครับ โอ้ตาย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 ครับ ดินมันแตกครับ ครับ คงจะสำเร็จแล้วครับ อันนี้คงคงเมาครับคงจะเผาทิ้งครับ เดี๋ยวก็คงจะ เอาถุงมือออกข้างครับเพื่อจะปิดโทรศัพท์มือถือ <laughs> มันจะเปื้อนครับท่านผู้ชม การปลูกอัน ต้นไม้ปลูกแบบง่ายครับไม่ต้องถมไปหลายครับ ขุดลงไปประมาณสักประมาณสัก สาวเซนกับพอแล้วครับท่านผู้ชม คลิปนี้ก็คงจะ ลำลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับการปลูกต้นไม้นะครับ <laughs> เข้ามาสวนก็มีกิจกรรมนะครับก็ปลูกอย่างน้อยก็อัน ถ่ายทำให้ท่านผู้ชมได้ได้พอได้ชมนะครับเป็นอย่างกันนะครับ ถือว่าอันท่านผู้ชมก็ผมเป็นเพื่อนกันก็แล้วกันเนอะ <laughs> ลาไปก่อนครับบ๊ายบาย